สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN a LOT ค่ะวันนี้นะคะกรก็ มาพูดถึงเรื่องของประกันยอดฮิต 7 ชนิดค่ะ อาจจะไม่ได้แบบตรงตามตำราเป๊ะๆเป๊ะๆนะคะแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมันเหมาะกับใครค่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดให้ฟังค่ะ เอาประกันชนิดแรกเลยเนาะเรียกว่าเป็นประกันแบบชั่วระยะเวลาเนาะหรือบางที่ก็เรียกว่าเฉพาะกาลค่ะเป็นแบบ short term เทอมแบบสั้นๆค่ะทุกคนหลักการของเขาเนี่ยคือแบบคุ้มครองแค่สั้นๆคือเราจะจ่ายเบี้ย10ปีก็คือคุ้มครอง10ปีนี้แต่ถ้าเกิด10ปีนี้ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรนะคะแล้วยังเราเนี่ยยังมีความทรงชีพอยู่ไม่ได้เกิดการแบบมรณกรรมอะไรเงี้ย10ปีที่จ่ายเบี้ยมาก็อันเป็นว่าจบสัญญาไปนะคะไม่ได้มีเงินคืนนอกจากเรื่องของระยะเวลาที่แบบเป็นคุ้มครองสั้นๆตามช่วงเวลาที่เราแบบเลือกได้นะคะอย่างที่1อย่างที่2คือเบี้ยเขาถูกแต่ว่าทุนประกันเนี่ยสูงคือถ้าสมมติว่าวันนี้แบบก่อนตุยไปเนี่ยก่อนส่งเบี้ยแค่สมมติเนาะประมาณแบบหลักหมื่นนะแต่ว่าทายาทเนี่ยได้แบบทุนประกันไปเป็นหลักล้านเลยถ้าแบบ10ปีนี้ ส่งถึงหรือไม่ถึงก็ตามนะคะตามสัญญาแล้วเกิดตุยขึ้นมาทายาทก็ได้จำนวนนั้นไปเลยแต่ถ้าเกิด10ปีนี้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะคะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเบี้ยที่ส่งมาก็ถือว่าส่งทิ้งไปนั่นเองค่ะแบบนี้เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์คนที่เขาแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวมีเหตุการณ์ที่เขาอาจจะต้องแบบรู้สึกว่า มีความเสี่ยงในระยะสั้นๆที่เขาต้อง protect ครอบครัวไว้เนาะอย่างเช่นว่ามีหนี้ก้อนใหญ่จากธุรกิจเนาะถ้าเกิดวันนี้เสียชีวิตไปเนี่ยเดี๋ยวครอบครัวจะต้องมารับผิดชอบตรงนี้แทนเนี่ยก็เป็นห่วงครอบครัวก็จะทำแบบเทอมเอาไว้ค่ะหรือพวกหนี้บ้านใหญ่ๆอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนส่วนแบบที่2ค่ะแบบถัดมาก็คือเป็นประกันแบบตลอดชีพนะคะหรือแบบ whole life แบบทุกที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แหละอาจจะแบบ 20/99 หมายความว่าเราเนี่ยส่งเบี้ยไปแค่20ปีค่ะพอ20ปีจ่ายจบก็จบเลยนะคะแต่ความคุ้มครองเนี่ยมันอยู่ยาวไปจนเราเนี่ยอายุถึง99ปีเลยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้กรมธรรม์เนี่ยมีมูลค่าเงินสดคือหมายความว่าสามารถเวนคืนออกมาเป็นเงินสดได้สามารถกู้กรมธรรม์ได้ถ้าเราอยู่ครบอายุ99ค่ะเงินตรงนี้ก็จะมีจ่ายออกมาเป็น1ก้อนตามสัญญาในระบุไว้ค่ะก่อนเรียนวิชาวางแผนการเงินก็ตรงนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีประกันแบบ whole life นะเพราะว่าข้อดีอีกอย่างนึงเนี่ยมันคือเราสามารถที่จะซื้อสัญญาเพิ่มเติมแนบท้ายมาได้ค่ะทุกคนค่ะประกันแบบที่3ก็คือแบบบำนาญเนาะแบบบำนาญเนี่ยเพิ่งมาได้รับความนิยมในช่วงหลังๆหรือว่าจริงๆนิยมมาก่อนแล้วก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามีหลายคนนะทักแล้วก็สนใจเรื่องบำนาญแบบเยอะมากๆนะคะเพราะว่าบำนาญเนี่ยหลักการเขาคือเราเนี่ยจ่ายเบี้ยไปเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะแบบมี5ปี10ปีหรือถึงอายุ60แล้วแต่แบบผลิตภัณฑ์นะคะแล้วเขาก็โอเคพอจบช่วงเวลานั้นก็คือจบและหยุดส่งนะคะ แล้วมันจะมีเงินบำนาญมาให้เราทุกปีเลยค่ะเป็นก้อนก้อนก้อนทุกปีจวบจนแบบอายุ80หรือ99แล้วแต่สัญญาแล้วแต่บริษัทเนาะซึ่งประกันบำนาญเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง รู้จำนวนที่แน่ชัดว่าจะได้ตัวเงินในปีนั้นๆเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ต้องลุ้นมากแถมตัวประกันบำนาญมันก็ไปลดหย่อนได้นะคะ อีกประเภทหนึ่งค่ะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกประกันสะสมทรัพย์ หรือบางคนเรียกประกันออมทรัพย์นะ แล้วแต่นะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ส่ง 9 ปี แล้วก็คุ้มครอง 15 ปี 15 ปีปลายทางได้เงินก้อนอะไรแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้หรือบางคนก็เป็นออมทรัพย์สะสมทรัพย์ไว้ให้แบบเป็นทุนการศึกษาลูก ถ้าแบบซื้อเป็นออมทรัพย์ให้ตัวเองเนาะ ไม่ได้ให้ลูกๆเนี่ยก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วยเนาะ แล้วก็แบบนี้มันเหมาะกับคนที่เขา ต้องการวางแผนการออมอะ อย่างบางคนเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเอาเงินเก็บพยายามเก็บไปน่าจะเก็บไม่ได้ <laughs> ก็บังคับตัวเองมาเก็บในพวกประกันออมทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ดอกที่สูงกว่าธนาคารขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะ แล้วก็ไม่ต้องลุ้น แล้วก็รู้ว่าปลายทางเนี่ยได้เงินก้อนเท่านี้ก็เอาไปบริหาร เอาไปจัดการวางแผนได้ว่าจะไปทำอะไร และในแบบถัดมาค่ะ คือประกันแบบควบการลงทุนหรือว่า Unit Link นะคะ จริงๆ Unit Link เนี่ยมันเพิ่งมามีเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์การเงินแบบใหม่ที่แบบคนคิดคือฉลาดมาก ก็คือเอาเงินเนี่ย ก้อนหนึ่งที่เราส่งไปเนอะมันจะแบ่งออกมาเป็น2ขาค่ะทุกคน คือขาหนึ่งเขาจะไปลงในเรื่องของการคุ้มครองชีวิต ก็คือการประกันเนาะ กับอีกขาหนึ่งเนี่ยคือเขาจะไปลงทุนค่ะ โดยมีแนวคิดว่าเงินที่เราจ่ายเบี้ยไปเป็นปีต่อปีเนาะ ส่วนหนึ่งอะค่ะ เอาไปลงกองทุนตรงนี้ แล้วก็เมื่อถึงณเวลาหนึ่งค่ะ เงินจากกองทุนเนี่ยมันให้ผลตอบแทนเนาะ มันสามารถที่จะเอามาส่งเบี้ยให้เป็นตัวเองได้ในปีถัดๆไป เมื่อตอนเราอายุเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียหนึ่ง จุดเด่นหนึ่งของ Unit Link เนี่ยก็คือ เราจ่ายเบี้ยน้อยแต่แบบทุนสูงมากค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ ก่อนทำตัว Unit Link ไว้เมื่อตอนอายุประมาณ 33 ค่ะ ด้วยเบี้ยประมาณ 25,000 บาทค่ะ โดยมีแบบประกันสุขภาพแนบท้ายตัวเล็กๆไว้ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง ส่งเบี้ย 25,000 เนี่ย แต่ว่าก่อนแบบเลือกทุนประกันสูงสุดได้แบบประมาณ 5 ล้านค่ะ คือถ้าสมมติในช่วงระยะเวลานี้เกิดตุยนะคะ ทายาทก็จะได้ตรงนี้ไป อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างค่ะ เรื่องที่1จะเป็นเรื่องของคนที่ทำ Unit Link เนี่ย มันด้วยความที่มันมีควบการลงทุนเข้ามาด้วย เขาจะต้องยอมรับความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติผ่านไป10ปีแล้วมันไม่เป็นดังคาด สมมติตอนนั้นพอร์ตมันเกิดแบบ ติดลบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แผนการที่จะเอาเงินจากกำไรกองทุนมาฟีดตัวประกันไปเองเนี่ย ก็อาจจะไม่เป็นดังคาดนะคะ อย่างที่2ก็คือ มันไม่ได้สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้แบบเต็มจำนวน เช่นส่งเบี้ย 25,000 ก็ไม่ได้ลดได้ทั้ง 25,000 มันลดได้เฉพาะส่วนที่ไปฟีดเรื่องของการประกัน แต่ว่าฟีดเรื่องของกองทุนเนี่ยมันเอามาลดไม่ได้ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Unit Link นะ คือมันแบบเป็นผลิตภัณฑ์ประกันที่ flexible มาก คือยืดหยุ่นมาก ส่งเบี้ยไปปีละ 25,000 เนาะ ปีนี้ ตอนนี้เนี่ยลูกยังเล็กห่วงลูกมากเลยนะคะ ก็ ก็ใส่ทุนไป 5 ล้านค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกโตขึ้นนะคะ ดูว่าเอ้ยเขาก็อยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองเนาะแล้วก็ลดทุนลงเหลือประมาณ 3 ล้านนะคะ แล้วที่เราจ่ายไปแล้วมันเคยไป feed ในเรื่องของประกันเยอะเนี่ย มันก็จะลดลงแต่ว่าไปโผล่ที่ feed เรื่องของการ ลงทุนในกองทุนเยอะขึ้นค่ะ หลายคนก็เอาตัวของ Unit Link มาวางแผนในการเกษียณได้ด้วยเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของประกันสุขภาพค่ะ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีออกแบบมาตรฐานใหม่เนาะ New Health Standard ค่ะ ก็คือแบบเป็นการประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย แล้วก็มีการอัปเดตเรื่องวิทยาการทางการแพทย์ คือสมัยก่อนมันจะมีแค่แบบ ค่าห้องใช่ไหมคะ แบบจ่ายเป็นค่าห้อง 2,000 3,000 อะไรเงี้ย แต่สมัยนี้แบบค่าห้อง 2-3 พัน คือมันถือว่าน้อยมากเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบเดิมเขาจะไม่ได้พูดถึงเรื่องความครอบคลุมคีโม หรือค่ารักษามะเร็งแบบพุ่งเป้า หรือ MRI CT อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็น New Health Standard อันเนี้ยมันจะอัปเดตละก็ ดีขึ้น แล้วก็เหมาะกับคนแบบรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะ ก็ตอบโจทย์มากขึ้นด้วย ก็จะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากปิดความเสี่ยงในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายสุขภาพ เพราะว่าเวลาสุขภาพอะเราจ่ายเงินไปทีนึงคือมันจ่ายไปเยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่ะไม่ว่าจะมีสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นข้าราชการก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวนี้มันจะมีค่าส่วนต่างอยู่ประมาณหนึ่งด้วยค่ะ ตัวประกันสุขภาพเนี่ยมันเราสามารถเลือกที่จะแบบมีค่ารับผิดส่วนแรกได้ และตัวสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เรารู้สึกว่าทุกคนจำเป็นต้องมีตัวนี้นะคะ คือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล PA ค่ะ คือแบบว่า ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล PA ค่ะ คือเป็นอะไรที่จ่ายเบี้ยแบบ เท่ามดเนี่ย แต่ว่าได้ทุนได้ค่ารักษาพยาบาลเยอะ แล้วก็ได้ทุนประกันเยอะ ได้ค่าปลงศพ คือ ดีมากๆนะคะ อย่างแบบว่าถ้าเกิดเราอาจจะไปเลือกซื้อตัวประกันอุบัติเหตุ PA เนี่ยแนบกับสัญญาประกันชีวิตก็ได้ หรือว่าจะแบบทำแยกต่างหากกับ บริษัทประกันวินาศภัยแบบนั้นก็ได้นะคะ เขาคิดว่าประกันอุบัติเหตุเนี่ยจำเป็นค่ะ แบบบางทีเราโดนหมากัดทุกคนรู้ไหมเราโดนหมากัดเนี่ยถ้าเราต้องฉีดแบบพวก HRIC ERIC หรือสมมติแบบหมากัดเรามีเลือดออกแล้วหมอประเมินว่าเนี่ยคือ เป็นแผลแบบ ทางการแพทย์ก็คือจะเป็นแบบ category ประเภท 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องไปฉีดพวก HRIC ERIC หรือ Immunoglobulin รอบแผลเงี้ยโหแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะมากนะบางทีมันเป็นหลักหมื่นนะทุกคน ซึ่งกอนก็คิดว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก ถ้า ได้ใช้ก็คุ้มแต่ ไม่ใช้ก็น่าจะดีกว่า ก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นแบบประกันยอดฮิตเท่าที่คิดได้ แล้วก็รู้สึกว่ามีหลายตัวมีหลายอย่างที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังใน EP นี้ค่ะ ก็ EP นี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างเนาะก็มาแชร์ไอเดียกันได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ